ชาวเน็ตเฉลยผู้หญิงนั่งข้างทิมพิธาในคอนเสิร์ตแท้จริงแล้วเป็นคนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าในตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยค่ะสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ในตอนนี้กำลังโดนจับกระแสคู่จิ้นอยู่กับคุณแม่คนสวยอย่างแอฟทักษอร หรือจะเป็นอดีตภรรยาเก่าต่ายชุติมา ที่เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับของสองทีมนั้นตีกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งล่าสุดทางด้านทิมพิธาได้ไปร่วมชมการแสดงคอนเสิร์ตในวงค็อกเทล ทางด้านทิมพิธานั้นได้ไปพร้อมกับลูกสาวน้องพิพิมและทำเอาทางด้านประชาชนแห่ถ่ายคลิปมาลงโซเชียลกันเพียบ ซึ่งมีทางด้านชาวเน็ตจับผิดทิมนั่งข้างผู้หญิงชุดสีขาวในคอนเสิร์ต ซึ่งทำเอาแฟนๆถามหากันว่าเขาคือใครกัน จะใช่แอฟหรือตายหรือไม่ และก็จะไม่ปล่อยให้เดานานกันค่ะ เพราะทางด้านชาวเน็ตเข้ามาเฉลยผู้หญิงที่นั่งข้างทิมนั่นก็คือ หลังไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน และผู้หญิงคนดังกล่าวคือภรรยาของโอมค็อกเทลนักร้องนำนั่นเองค่ะ